หลังจากที่เราได้พักเรียบร้อยค่ะ ก็มาแวะเอาบอนที่เราตัดมื้อนี้เราสองคนกินแค่สามลำก็พอค่ะ แล้วดูค่ะต้นบอน นอกจากจะสวยแล้วสามารถที่จะเป็นอาหารให้เราได้พร้อม ปลูกไว้นำคลองได้ค่ะ นำบ้านได้เนาะ อันนี้ก็วิธีบางบางชนิดบ่แม่นว่ากินได้เบิดเด้อค่ะ ต้องไปศึกษาเด้อค่ะว่าบอนแบบใดกินได้กินบ่ได้ อันนี้คือกินได้เบิดเลยเด้อค่ะ แต่ถ้าเป็นสีดำกินบ่ได้ เห็นบ่ค่ะ บอนจะปลูกไว้เยอะเลย บางชนิดกินได้กินบ่ได้นี่ต้องเลือก ส่วนอันนู้นค่ะสีดำ นี่คือพื้นที่ที่ปลูก นี่สีดำนี่กินบ่ได้เด้ค่ะ อ่าเราต้องศึกษาดีๆเด้อค่ะบ่แม่นว่าบอนทุกชนิดจะกินได้เด้อค่ะ ศึกษาดีๆเด้อจ้า เห็นบ่ค่ะเราปลูกอ้อมๆ อาหารการกินอย่างอุดมสมบูรณ์จ้า
ช่วงนี้พอฝนเสาตกค่ะเราก็มาปรับพื้นที่ปรับปรุงพื้นที่เนาะ ตัดต้นไผ่ออกค่ะ เอาไว้เป็นโม้งจอดรถเนาะค่ะเนาะก็ค่อยๆเคลียร์ก้อนหิน แล้วมื้ออื่นเราก็มีแขกที่จองมากินข้าวนำค่ะ อันนี้คือบรรยากาศมื้อนี้เลย คือมื้อนี้ฝนบ่ตกค่ะ ฟ้าแจ้งดีขนาดเลยค่ะ น้ำก็เริ่มใสได้แล้วค่ะ แปลว่าช่วงนี้นี่จักหน่อยเราก็สิเอาผักกันจองมาลงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าส่วนมากลูกค้าที่มาเรียนค่ะ มาเรียนวิถีชีวิตแบบบ้านๆก็คือเรามีตำส้มกับขนมเส้นเนาะ บีบขนมเส้น ก็อยากให้กำลังใจว่าสิ่งที่พวกเราเฮ็ดค่ะเราเริ่มลงมือได้ด้วยตัวของเราเองเนาะค่ะ เพราะว่าเริ่มกันตั้งแต่บ่มีหยังจักอย่างค่ะ จนตอนนี้มีบักพร้าวมีแนวอยู่แนวกินเนาะค่ะเนาะเฮ็ดไปพร้อมๆกับพวกเราได้เด้อจ้า